สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็มเอ็ม ชาแนล นะคะทุกคนวันนี้เอ็มพาทุกคนมาเดินตลาด พม่าจ้ะทุกคนแต่เป็นของจังหวัดระนองนะคะ เป็นของจังหวัดระนองนะแต่เรามาดูที่เขาได้เรียกตลาดพม่าเพราะว่ามีพม่าอยู่เยอะมากเพราะเขามาขายของ เป็นลูกจ้างในการขายของนะคะเพื่อนๆ ของก็จะเยอะประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลย เราก็เดินลัดเลาะกันไปเรื่อยๆนะทุกคนอันนี้เป็นห้องที่2ของเอ็มนะคะ ห้องเอ็มห้องแรกก็คือเอ็มสีนวลแมวจรนะคะทุกคนกินเที่ยวเรื่องเดียวกันเนาะ อันนี้เอ็มเปิดเป็นห้อง2นะ เอ็มก็จะทำเป็นคลิปยาวนะคะทุกคนบางทีเอ็มอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเนาะเลยทำเป็นคลิปยาวประมาณครึ่งชั่วโมง ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บางทีเอ็มอาจจะไปช้านะคะทุกคนแต่เอ็มก็ไปทุกคอมเมนต์นะใจเย็นๆกันนะคะทุกคน นะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนตลาดเราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้มีเสียงพากย์ของเอ็มนะทุกคนเอ็มอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงธรรมชาติ มันก็จะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีรถ เนี่ยของก็ขายเยอะแยะนะทุกคน ตลาดตรงนี้คือไม่โดนฝนแน่นอน ไม่โดนฝนแน่นอนค่ะทุกคนขอโทษนะคะบางทีมันเดินเร็วนะทุกคนความเป็นเคยชินของเราเนาะ ของก็จะขายเยอะแยะ ขายทั้งสองฝั่งนะเดี๋ยวตอนเดินเอ็มคือเดินขึ้นมาเนี่ยเอ็มจะเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของพม่า ของพม่ากับทั้งนั้นแหละ ก็จะขายของหลากหลายนะคะเพื่อนๆ นี่เลยมีผลไม้อะไรด้วยนะคะทุกคน มีดอกไม้สวยงาม มันก็จะเฉยๆในการ ฝนตกนิดนึง แต่ว่ามันก็จะมีของหลากหลายนะคะเพื่อนๆมีของหลากหลายเนาะ มีหมากมีพลู แต่เดี๋ยวเอ็มต้องมาซื้อต้นคะน้านะทุกคนต้นคะน้าเดี๋ยวไปทำข้าวผัด วันนี้อยากทานข้าวผัดค่ะทุกคน ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน อุ้ยมีลูกเนียงหมานด้วย โอ้เดี๋ยวมาซื้อผักไปทำแกงส้ม เห็นแล้วเพราะว่าแช่ปลาไว้เดี๋ยวจะทำแกงส้มซื้อไปดีกว่า เดี๋ยวพี่ค่อยมาเอา เดี๋ยวไปแกงส้ม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเอา เห็นแล้วเดี๋ยวมาเอา ไม่ต้องไปเที่ยวทำเที่ยวนั่นอยู่ เดี๋ยวมาเอาไปเดินดูกันก่อนทุกคนเดินเลาะกันก่อนนะ ทำคลิปทำอะไรกันก่อน ไปดูปลาดูปลาทีนี้เราเดินเลาะปลาดูปลากัน เอ็มไม่ได้พาทุกคนมาเดินดูตลาดมีปูด้วยโอ้ยโล350ปูดำ มีทอดมัน อุ้ยปลาตัวใหญ่ทุกคนปลาตัวใหญ่ นี่ หลากหลายหลากหลาย เดินเลาะตลาดปลากัน จะประมาณนี้นะทุกคน ไปดูปลาเอ็มไม่พูดแล้วนะ ปลาเยอะแยะเลยทุกคนสารพัดปลาอยู่ตรงนี้เลย สารพัดปลาอยู่ตรงนี้เลย
ไม่ใส่ได้กลับเลย กลับเลยกลับเลยร้านไม่ได้
อันนี้เขาเรียกตลาดพม่านะคะทุกคน เดินดูปลาเดินดูปลา โอ้ตัวใหญ่ ทุกคนตัวใหญ่มาก กุ้งปลาตัวเบลเลอร์ฝั่งนี้
นี่ปลาอะไรนี่ ปลาอะไรนี่ ปลาช่อนทะเลค่ะ
โอ้ปลาช่อนทะเล ปลาช่อนทะเล
โล70 บาทจ้า 60ได้ไหม กิโล
<laughs> ปลาช่อนทะเลนะเนี่ยทุกคน
ต้องให้แมวนะ
ปลาช่อนทะเลเนื้อเยอะดูเยอะๆอยู่นะจี้เนาะ ดูเนื้อเยอะอยู่นะ
หนกมันไม่ใหญ่นะ ได้นี่หมดเลย60ได้ไหม
<laughs> เอากิโล จัดไปเลยใช่ไหมจี้ถ้า2 กิโล จี้บอกง่ายๆ โอ้ปลาช่อนทะเลเขาเรียกโอ้
ต้องให้แมว
กี่ตัวคะ
แมว2 ตัวหมาอีกตัว
อ๋อของเอ็มให้กินอาหารเม็ด
กินอาหารเม็ด อาหารเม็ดมันเบื่อไง
เบื่อก็ต้องกิน
แล้ว68 บาท
อืม กุ้ง เห็นไหมเขาจะเรียกตลาดพม่าไงทุกคน อืม อืม เยอะเยอะเยอะโอ้ยมีกุ้งมังกรด้วยทุกคนปลาเยอะแยะเอ็มตอนที่เอ็มทำห้องหนึ่งเนี่ยเอ็มก็มาถ่ายตรงนี้ตลอดนะทุกคนแต่ช่วงหลังนี้ยังไม่มีค่อยมีเวลาเนาะ โอ้เยอะแยะเลยกุ้งทุกคนนี่มีกุ้งมังกรด้วย นี่ เยอะแยะเลย ใช่ใช่ใช่โอ้โหเยอะแยะ ผู้คนคึกคักเช้าเช้า ก็ไม่เช้านะทุกคนอยู่ประมาณจะ8:30มันมา8:30 8:30นี่คือปลาจะเยอะนะคะทุกคน หล่นละหล่นละ เยอะแยะเยอะแยะ อ๋อตรงนี้เป็นเนื้อปลาบด เนื้อปลาทำห่อหมกค่ะทุกคนเนื้อปลาทำห่อหมกเนาะ โอ้ไข่ปลา ไปเดินดูพวกอาหารแห้งกันบ้างของแห้งกันบ้างทุกคน เราก็ลัดเลาะมาเรื่อยๆเนาะ ที่จริงในนี้เยอะทุกคนเยอะมาก ขนาดฝนตกเดินแล้วยังร้อนเลยทุกคน ไปดูตรงนี้กัน พวกอาหารแห้งพวกปลา ไปดูไปดูไปดู หลังจากไม่ได้พาทุกคนมานาน เยอะเลยเยอะมากทุกคน นี่มีน้องหมานั่งเฝ้าขายของด้วย เยอะเลยใช่ไหมคะทุกคนนี่ลาลันตาเนาะ นี่ดกดิกดกดิกได้3ตัวเนี่ยทุกคนโอ้โหอี4ตัว อันเน่อันเน่ นอนเรียงแถวเลยนอนรอขายของ ไม่สนนะคะทุกคนไม่สนเรื่องกลิ่นปลานะ4ตัว น่ารักเชียว นอนรอขายของไม่มีขโมยปลาเลยใช่ไหม <laughs> น่ารักเชียว หนูไม่สนใช่ไหมหนูเบื่อแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาอีกเครื่องนึงมาถ่ายน้องดีกว่า เดี๋ยวนะ เอ็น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 จ้าถ่ายหน่อยน่ารัก อันนะ โอ้โห เท่าแก่ เท่าแก่ขายอะไรอ่ะ โอ้สบายใจเลยนะเท่าแก่นะ คอนโทรลโอ้ยไอ้เน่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  เอ้ย ใช่ไหมเท่าแก่เป็นเท่าแก่เหรอ เอ้ย ไว้ใจ ไม่สนกินปลาค่ะ น่ารักมาก เขาเลี้ยงตั้ง 4-5 ตัวทุกคนแต่น่ารักมากเลยเขาเลี้ยงตัวเล็กๆนะ เลี้ยงตัวเล็กๆไม่ได้เป็นภาระแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะทุกคน เขาเลี้ยงเอ็มมาเอ็มเคยมาตั้งแต่เห็นเขาตัวยังเล็กนะตอนนี้เขาโตแล้ว พวกปลากระเบนปลาอะไรนะคะปลาตัวเล็กตัวน้อยพวกกระปงกระปิกระเมนกระพุนนะคะทุกคนอยู่ฝั่งนี้นะ มีเครื่องแกงด้วยแหละทุกคน เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนละ โอเคแล้วทุกคนที่จริงน่าจะเดินได้อีกแหละแต่เอ็มขี้เกียจละ <laughs> เดี๋ยวฝนตกไปกับ เดินขึ้นดีกว่าแล้วก็จะครบพอดีในการทำคลิปครึ่งชั่วโมงเนาะ ยามเช้าก็จะได้คึกคักนิดหนึ่งรู้สึกฝนมาแล้วนะทุกคนฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วเอ็มจะเดินถึงบ้านไหมเนี่ย มันถึงบ้านไหมทุกคนที่จริงเอ็มต้องเดินลัดเลาะไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะ แต่ไม่ทันละไม่ทันละ เดี๋ยวไปซื้อผักแกงส้มหน่อย เพราะว่าจะแกงส้มที่จริงเอ็มก็มีหน่อไม้นะ แต่ไม่ได้แล้วเบื่อซื้อแกงอย่างอื่นบ้าง ซื้อผักดีกว่า ซื้อผักแกงส้มดีกว่า นี่ เดี๋ยวไปใส่หน่อไม้ดองรวมด้วยรวมหน่อไม้ดองด้วยทุกคน รวมหน่อไม้ดอง
โอ้ยไอ้ขาย30 บาทด้วยนะ 24 บาทนี่4 บาท ไอ้นั่นไม่มีแล้วเหรอ ได้ไหมคะคนสวย ใส่ชุดดำทำไม เปรี้ยวเปรี้ยวเป็นหนามอ่ะ ใครนะ พี่เปรี้ยวเป็นหนามไม่มีแล้วเหรอ โชคดีไปไม่ใช่ตัวเอง
เท่าไหร่คะ
จะมาอีกแล้วป้า
เดี๋ยวไปผสมกับหน่อไม้ดองที่บ้าน ขอบคุณค่ะ มีมะขามไหม ไม่มะขามเปียก <laughs> มะขามเปียก มีมะขามเปียกไหมเท่าไหร่คะ เท่าไหร่โอเคเอามา จ้าถุงหนึ่ง เอาสองถุงก็ได้จี้ สองถุงก็ได้ แม่ค้าพูดเพราะเอาเพิ่มสองถุง <laughs>
ค่ะขอบคุณนะคะ เออแต่ซาบูซาบูเลยอ่ะ
มาแม่ค้าพูดน่ารักเอาสองถุง
อันนี้ขนาดอะไรมันอ่ะเอ้ยทอดตีเยอะเรานี่เป็นเจียวเขาบอกแบบ
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเป็นไงเมืองไทยเมืองไทยเป็นไงทุกคน ไปเดินขึ้นแล้วเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว อันนี้แกงส้มแกงส้ม ปลามง ไปเดินขึ้น กลับกันได้ออกกำลังกายช่วงเช้าสักนิด ผลไม้ ไปนี่คือเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เอ็มเดินลงมานี่ทีนี้เราเดินขึ้นเนาะ ของก็จะขายแบบนี้แหละทุกคนสองฝั่งทาง เดี๋ยวรับโทรศัพท์ก่อนใครโทรมา พี่นุช ฮัลโหลจ้า โอเคค่ะได้จ้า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  ลูกค้าโทรมาสั่ง น้ำกะทิทำขนมจีนพรุ่งนี้ ไปค่ะเดินขึ้นไปนะคะทุกคน ช่วงเย็นเราก็ไปออกกำลังกายช่วงเช้าเราก็ออกกำลังกายในการเดิน อุ้ยร้านนี้มีน้องแมวสองตัว ฝนตกอะทุกคน ฝนตกแล้วเพื่อฝนไม่ได้เอามาลืม ไปแกงส้มกันทุกคน ไอเดินลงไม่เป็นไรเดินขึ้นนี่สิ แต่มันเป็นทางลาดก็สบายนิดนึงนะทุกคน นี่แหละเมืองระนอง เมืองฝนเป็ดแดดสี อย่าไปเชื่อ บางทีก็เรียบร้อยฝนตกตลอด <laughs> เหมือนทุกวันนี้ เดี๋ยวเอ็มหาถุงเท้าไปใส่หน่อย อันนี้คู่เท่าไหร่ที่20ถึงข้อเข่าใช่ไหมอันเนี้ย โอ้ยโทษโทษโทษอ่ะ มีแต่สีแดงเหรอ สีอื่นมีไหม โอเค อย่างนี้ โอเค ซื้อถุงเท้าไปไว้ออกกำลังกาย ซื้อถุงเท้าไปไว้ออกกำลังกายทุกคน นี่เลยประมาณนี้นะทุกคนนะ เอ็มก็เดินลัดเลาะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ดูภาพบรรยากาศเช้าๆ ประมาณ9 โมง ตลาดพม่าระนอง ขอบคุณจ้า ไป เราก็จะได้ยินเสียง ซาวเทค <laughs> เดี๋ยวไปแกงส้มกัน เนี่ยเห็นไหมได้ยินเสียงไหมคะทุกคน เป็นไง เป็นไงระนอง ให้มันรู้บ้างใครเป็นใคร โอเค ทุกคนฝนตก ฝนตก ฝนตก เอ็มจะเดินขึ้นตลาดบนสักแป๊บหนึ่งไปเดินขึ้นตลาดบน สองตลาดรวมกัน ฝนตก ฝนตก วิ่ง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 เดินเข้าซอยนี้ เดินเข้าซอยนี้ทุกคน โอเค โอ้โห เอาถ้วยจานมาขายทุกคนขายลอตเตอรี่ อันนี้คือเดินขึ้นตลาดบนแล้วนะคะทุกคน ตลาดสดเทศบาลเมืองระนอง เมื่อกี้เขาเรียกตลาดพม่า มันสามตลาดรวมกันนะคะทุกคน เดี๋ยวรอบหลังเอ็มจะ พาทุกคนเดินสามตลาดเหมือน เมื่อก่อน อันนี้ฝนก็ตกปล่อยๆแล้วนะ ฝนตกแล้วนะทุกคน <laughs> โอ้โห ตัวยังกระตึก ตัวยังกระตึกเลยนะ น่ารักดี ไปเลยทุกคน ฝนตกไปไหนไม่ได้ก็รีบเดี๋ยวถ่ายคลิปไว้ก่อน ไป โอ้โห เต็มหมดเลยน้องแมวน่ารัก <laughs> บ้านเอ็มก็จรมา 3-4 ตัวเหมือนกัน โอ้ยนี่แสดงว่าพ่อแม่เดียวกันเนี่ย
นี่ตัวนี้น่ารัก ลายนี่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 ครับนี่
บ้านเอ็ม4ตัว3ตัวแล้วแมวจรทั้งนั้น
น่ารักเนี่ย
เนี่ยน่ารักแมวส้มน่ารักนะ
ของพี่ข้างหลังบ้านเกือบ10แต่ว่าพี่ให้เข้าบ้านได้แค่2ตัว เพราะว่ามันกำลังเล็กน่ารักเล็กเดือนกว่าๆ
อ๋อ
เข้าบ้านเยอะมันเกิดแป๊บเดียวมันท้องเข้าบ้านได้แค่2ตัว
เอ็มทำหมันหมดจรมาเอ็มทำหมันหมดจริง แมวตัวไหนจรมาไม่รู้มีเจ้าของไม่มีเอ็มทำหมันหมด
ไม่มีอยู่หลังบ้านหลายตัว
เอ็มจับทำหมันหมดเลย
แต่ว่ามันไม่ได้เข้าบ้านพี่แต่ว่ามี2ตัวที่มันเล็กมากๆมันเข้า
เพราะว่า ไม่งั้นน่ะเขาแพร่พันธุ์เยอะไม่ไหว
ใช่
เอ็มเลยจับทำเอ็มบอกว่าจำไว้นะแมวหลงมาเอ็มทำหมันหมด
แล้ว คอกหนึ่งมันมี4ตัว4 ตัวเยอะ
ใช่
คอกหนึ่งนะ 4ตัว
อันนี้น่ารักนะเนี่ยแมวส้มมันน่ารักอ่ะ
ตัวนี้ก็น่ารักตัวส้มก็น่ารัก
ส้ม โอ้ยนี่ทำไปเยอะนี่เอาละ ไม่มีที่เลี้ยง
ใครซื้อมีโอมาให้กินวะโอ้โหกินมีโอเลย กินอาหารดีเลยนะไม่ใช่อาหารกิโลนะมีโอเลยนะเนี่ย
นี่ถ้าจับแม่ทำหมันนะสบาย
เนี่ยมีโอเลยนะ แหมกินอาหารอย่างดีนะกินอาหารหรูกว่าเราอีกนะ
<laughs>
ลายนี้สวยชอบ อย่าเพิ่ง
อะไร อ๋อ
ลมพัดไม่อยู่หรอกไม่อะไรพวกนี้เหรอ
นี่เลยเห็นไหมพอมาเจอแมวก็หลงไหลนะทุกคน ทาสแมวกันทั้งนั้นไม่ใช่ทาสแมวหรอกทุกคนมันเห็นแล้วอดไม่ได้นะมันเอ็นดูนะทุกคนนะ โอเคนะคะทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเอ็มด้วยนะคะ ช่อง เอ็ม เอ็ม ชาแนล ฝนตกแล้วทุกคนเดินกลับบ้านยังไงเราจะกลับบ้านยังไงในเมื่อฝนตก เดี๋ยวเราต้องวิ่งไปซื้อเสื้อฝน ที่ร้าน20 บาท โอ้ยอะโวคาโด อะโวคาโดอะโวคาโด ตก เดี๋ยววิ่งไปซื้อเสื้อฝนฝั่งนู้นร้าน20 บาททุกคน ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กลับบ้าน ไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้าน นี่เลย ฝนตกเฟกๆหน้าตลาด รอ เดี๋ยวรอแล้ววิ่งไปฝั่งนู้นไปซื้อเสื้อฝนทุก บรรยากาศฝนตกยามเช้า ตลาดสดเทศบาลเมืองระนอง นะคะ ทุกคนยังไงเอ็มก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะคะ ทุกคน ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้คนทุกคนสุขภาพแข็งแรงรวยๆเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ
ที่ยังไม่มีเรือที่บาแล้วว่า